สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างรุ่น 65x100 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ พ่วงข้างทำจากเหล็กกำมะไนนะคะ 6 หุน ความยาวของตัวพ่วงนะคะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ส่วนความกว้างพื้นที่ใช้งานอยู่ที่ 65 เซนนะคะ อาร์มเราใช้เป็นเหล็กรางน้ำนะคะ แข็งแรงค่ะ โช้คเป็นโช้คใหม่นะคะ ซี่ลวดขึ้นใหม่ ส่วนดุมเราจะใช้เป็นดุมมือสองนะคะ ยางนอกจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางในใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเปิดท้ายนะคะ จะมีฝารองท้ายให้ด้วยค่ะ